สวัสดีครับ เช้านี้กับพลายฐานทัพครับ ดู ท่าทางว่าจะหายตกมันแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีน้ำมันไหลมาข้างแก้ม แล้วก็ ที่อวัยวะครับที่กระจูนะครับ ก็น่าจะหายแล้วครับนะครับดูอาการก็โอเคแล้วครับนะครับ ไม่มีหน้าขมุบใส่ยุบยับแล้วนะครับ ลองใช้ดูนะครับว่าให้นอนลงหรือเปล่านะครับ พ่ายทูมเนทูม ทูมเนทูมพ่ายทูมเนทูม ทูมเนทูม ทูมเลียน ทูมเนทูม ทูมเลียนลง โอเค เห็นไหมครับ ช้างเวลาตกมันนะครับไม่เชื่อใครใจตามลูกตาลโลตาลเลย กินนะดูหน้าตาสายตาไม่มีกระโปรงลมขึ้นยุบยับแล้วก็อาการปกติแล้วนะครับ นะครับ ไม่มีอาการที่จะถอยแล้วก็จะกระโดดใส่นะครับนี่คือความแตกต่าง ช่วงตกมันกับ หลังตกมันที่ เข้าสู่โหมดนะครับ โหมดปกตินะครับโหมดธรรมดานะครับ เอา พาย เดี๋ยว เออเอา นี่ครับช้าง นานๆอยู่หลักนะครับก็ต้อง หวงพื้นที่นะครับนิดๆหน่อยๆแต่ว่าถ้าเข้าถึงตัวจริงๆแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาครับนะครับดูออกเลยครับอาการแบบนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นะครับ นี่สามารถเข้านอนแล้วเข้าไปแตะถึงตัวได้นะครับนะครับแต่ ยังไม่มีความพร้อมครับยังไม่มีความตั้งใจที่จะออกจากจากหลักก่อนวันนี้นะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ก็หายปกติได้ออกจากหลักเสียทีนะครับนะครับ ไป ไปไปไป ไป ไป ไปนี่ไปเห็นไหมครับเบนให้แล้วนะครับเห็นไหมครับ ชื่นใจเออเอารู้เอากินนะ เนี่ยครับนี่คืออาการนะครับ ของช้างที่ให้เราเข้าไปเลี้ยง นะครับให้ที่เรา ที่ให้เราเข้าไปสัมผัสนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอาการที่นะครับเข้าไปแล้วเนี่ยขึงหน้าใส่ถอยหลังนะครับไม่ยอมเบนไม่ยอม หันให้นะครับนั่นก็แสดงว่าเขาไม่ให้เข้าใกล้ไม่ให้จับนะครับ นี่คือช้างภาคใต้นะครับ สัญญาณนะครับ ในการ ปฏิกิริยาระหว่างเจ้าของระหว่าง ควานกับช้างนะครับ นะครับตกงานครับตกตกมันนะครับ ถ้าเกิดว่าช้างเลี้ยงที่สมบูรณ์นะครับบางเชือกก็ ตกทั้งปีนะครับ อย่างพลายเป๊ปซี่นะครับปีที่แล้วนะครับหรือปีก่อนโน้นนะครับกระปิดกระปลอยทั้งปีนะครับพลายเป๊ปซี่นะครับ นะครับของไอเสี่ยวขันนะครับ นะครับ กว่าจะออก ปกติไม่ได้นะครับ อยู่หายแล้วหายปกติแล้วนะครับเอาออกมาเดินออกมาเดินเล่นประมาณสักสามสี่วันหนึ่งอาทิตย์นะครับก็ออกกระปิดกระปลอยมาอีกนะครับถ้าช้างที่นิสัยไม่ดีนะครับอาการแบบนี้ นะครับเป็นอาการที่น่ากลัวมากที่สุดครับนะครับ นะครับเพราะมันออกกระปิดกระปลอยนะครับ นะครับเนี่ยคือช้างที่ไม่ได้ทำงานไม่ได้ขับพลังงานนะพลังงานออกแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ รอดูอาการสัก สองสามวันก่อนนะครับ พาย เห็นไหมครับหันหมุนหนีพายไป นะครับแต่ที่ข้างแก้มก็ยังมีรอยคราบน้ำมันอยู่นะครับไม่ทราบว่า จะออกกลางคืนหรืออะไรยังไงนะครับนิดๆหน่อยๆนี่คือการสังเกตครับนะครับ เห็นไหมครับที่รูเห็นไหมครับ มีคราบอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ทราบว่ากลางคืนก็ยังออกกระปิดกระปอยแล้วก็แห้งแล้วก็เป็นคราบหรือเปล่านะครับแต่อาการก็ ปกติแล้วครับนะครับ อาการของพลายฐานทัพครับนะครับ แตกต่างกันไหมครับนะครับช่วงที่กำลังคลั่งน้ำมันนะครับกำลัง ออกเต็มที่นะครับขึงใส่เห็นไหมครับนะครับเดินผ่านยังไม่ได้เลยครับแต่ตอนนี้นะครับกลับสู่อาการปกติหายเมาแล้วครับ หายเมาก็ นิสัยดีปกติครับนะครับ โอเคครับเช้านี้ครับ กับพลายฐานทัพครับ อากาศท้องฟ้านะครับสดชื่นแจ่มใสนะครับนะครับ พร้อมสู้กับงานวันใหม่นะครับ สู้ๆไปด้วยกันครับนะครับชีวิตนักสู้พวกเรานะครับนะครับ พื้นฐานมาจากความจนครับนะครับอย่าซุกซน ในสิ่งที่ไร้สาระและ อบายมุขในสิ่งที่ ผิดกฎหมายผิดจารีตประเพณีครับนะครับชีวิตเดินตามรอยพ่อพอมีพอเพียงนะครับมีความสุขที่สุดครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.